พอเราทราบที่มาของกรมหม่อนไหมว่ามาจากไหน เราจะรู้ทันทีว่าเจตนาของเขาคืออะไร นะครับพอทราบผลในการแสดงความคิดเห็นปุ๊บก็มีการเคลื่อนไหวเราจะรู้ว่าวัตถุประสงค์มันคืออะไร สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองฮะ เป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดเข้าสู่การกระบวนการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์เข้าสู่กระบวนการชุมนุมโดยสงบในระยะแรกต่อมาก็เกิดการจลาจล การก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการจลาจลนะครับต้องจับตามองว่าการยกระดับของพวกเขาที่เขาเชื่อว่า นะครับกำลังทำให้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างที่เขาฝันหรือไม่แต่เรื่องของการจะไปยุบกรมหม่อนไหมเป็นกลยุทธ์เชิงวาทกรรมเพื่อปลุก เหมือน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของธนาธรที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องกรมหม่อนไหม ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันเยอะ นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือธนาธร นะครับก็ต้องมีการแก้ตัวในภายหลังหลังจากที่การแสดงความคิดเห็นแสดงถึงเจตนา ว่าการตั้งกรมหม่อนไหมขึ้นมานั้นเสียงบประมาณนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
คุณผู้ชมตอนนี้มีขบวนของรถสิบล้อนะคะขึ้นมาที่ ตอนนี้มีการยิงแก๊สน้ำตาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะมวลชนด้านหน้าเริ่มวิ่งกรูกันถอยหลังออกมานะคะ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะซึ่งก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ข้อความว่าจากกรมหม่อนไหมถึงการปฏิรูปราชการ นะครับงบประมาณภาษีของประชาชนต้องนำไปใช้กับประชาชนเป็นโอกาสที่ดีต่อกรมหม่อนไหมผมได้ รับความสนใจ ทั้งจากผู้เห็นด้วยและผู้ไม่เห็นด้วยจำนวนมากก่อนอื่นผมจำเป็นจะต้องยืนยันว่าทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงไหม ครูนะครับเกษตรกรมังคุดข้าราชการหม่อนไหมหรือพนักงานทำความสะอาดล้วนมีอาชีพที่มีเกียรตินะครับสิ่งที่ผมเสนอไม่มีข้อความใดๆดูหมิ่น ต่อเกียรติยศของอาชีพนะหรือ วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับผ้าไหมเลย กลับกันผมชื่นชมผ้าไหมเห็นมีศักยภาพสนับสนุนผลิตภัณฑ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสเดินทางไปอีสาน ยังซื้อผ้าไหมนะฮะนาคำไฮหลายชิ้นกลับมาฝากคนที่บ้าน ดังที่เห็นในรูป นะครับตัดเรื่องความ ใส่ความบิดเบือนเพื่อพูดถึงการสร้างให้ประชาชนเกลียดชังผมออกไปเนื้อหาคือระบบราชการไทยศูนย์อำนาจใหญ่ โตเทอะทะ ขาดประสิทธิภาพ ไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชนและใช้อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนเสมอ ในภาวะที่ประเทศไทยเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นมหาศาลและกำลังเกินวินัยการคลังกำหนดไว้ตามกฎหมายเราจำเป็นต้องปฏิรูปนะครับระบบ หน่วยงานราชการที่ไม่มีความจำเป็นลดโครงการที่ไม่มีความจำเป็นเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดอำนาจ และงบประมาณข้าราชการส่วนกลาง คืนอำนาจสู่ท้องถิ่น นะครับนี่คือข้อเสนอสำคัญของทางการเมืองนะครับ เมื่อ สถานการณ์การคลังของรัฐเมื่อประชาธิปไตยยั่งยืน เพื่อให้ท้องถิ่นมีโอกาสเติบโตนะครับลดความเหลื่อมล้ำระหว่าง เมืองกับชนบทไม่ใช่สร้างนะครับรัฐราชการส่วนกลางให้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับการปฏิรูปราชการคือความจำเป็นที่จะ อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ สร้างดราม่าด้วยเกียรติยศของอาชีพนะครับการเสียสละของข้าราชการและวัฒนธรรมท้องถิ่นไม่สามารถบิดเบือนซ่อนเร้นนะครับความจำเป็นนี้ได้ เราสนับสนุนผ้าไหมโดยไม่ต้องมีกรม เหมือนเช่นกรมปศุสัตว์กรมประมงสนับสนุน หลายสาขาอาชีพได้ไม่อย่างนั้นต่อไปเราจะมีกรมชนไก่โอ้โหกรมสุราพื้นบ้าน กรมกัญชาหรือกรมทุเรียน ถ้าปัญหาทุกด้านต้องมีการรวม หน่วยงานระดับกรมขึ้นมาดูแลเราก็เป็นกรมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดภาระงบประมาณก็จะมากมายมหาศาล นะครับตลาดวัวในประเทศไทยใหญ่ถึง 4.1 หมื่นล้านขนาดนมวัว 1.8 หมื่นล้านตลาดเนยจากวัวอีก 3.7 พันล้านนะครับรวมมูลค่าตลาดผลิตภัณฑ์วัวเท่ากับ 60,000 ล้านบาท สินค้าจากวัวสร้างมูลค่าการส่งออกอีกปีละ500ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.5 หมื่นล้านบาทในปี 2020 ขณะที่ผ้าไหมนะครับตลาดในประเทศ ปีละ 3,000 ล้านบาท สร้างมูลค่าส่งออก6ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 ไม่รวมเสื้อผ้าไหมสำเร็จรูปแต่เรากลับไม่มีกรมวัวนะครับ ที่ผมกล่าวมาผมไม่ได้หมายถึงว่าประเทศไทยต้องมีกรมวัวเพราะเรามีกรมปศุสัตว์ที่ดูแลเกี่ยวกับ ปศุสัตว์ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องแยกวัว แยกออกจากกันต่างหาก นะครับซึ่งประเด็นสุดท้ายผมยืนยันว่าตามหลักประชาธิปไตยนะฮะงบประมาณจากภาษีของประชาชนผู้ ประชาชนเลือกมาเท่านั้นที่จะทรงอำนาจในการจัดสรรงบประมาณ และงบประมาณเหล่านั้นถูกนำไปใช้เพื่อทนุบำรุง ความกินดีอยู่ดีของประชาชน นะครับไม่ใช่นำไปส่งเสริมอำนาจบารมีให้กับผู้ใด นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เขาพูด นะครับสำหรับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสิ่งที่ตามมามิสเตอร์ผ้าไหมโคราช อัดธนาธรนะ อคติ งบกรมหม่อนไหม560ล้านบาทนะชี้ ดูถูก เกษตรกร นะครับนายศักดาแสงกันทา ผู้เสนอตัวสมัครเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชพรรคกล้าหรือมิสเตอร์ผ้าไหมโคราชโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว นะครับเกี่ยวกับเรื่องธนาธรเนี่ยพาดพิงการจัดสรรงบประมาณกรมหม่อนไหมจำนวน560ล้านบาท ว่ามีจำนวนมากเทียบกับงบประมาณของกรมปศุสัตว์โดยระบุว่าการพาดพิงดังกล่าวเต็มเปี่ยมไปด้วยอคติ ขาดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อวิถีของคนไทย โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหม่อนไหมในพื้นที่อีสานและภาคเหนือถือว่าเป็นการดูถูกเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ นายศักดายังบอกว่าการปลูกหม่อนไหมเป็นวิถีที่อยู่คู่กับชาวบ้านมาตั้งแต่เด็กจนโต เห็นได้จากการใช้ผ้าไหมในวิถีต่างๆเช่นการแต่งงานงานบวชถึงวาระสุดท้ายผ้าไหมจะถูกใช้ห่ออัฐิของบิดามารดาเพื่อเก็บไว้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ขณะที่กรมหม่อนไหมเป็นหน่วยงานที่สร้างโอกาสให้กับเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนไหมอย่างมากมาย ทั้งในด้านการส่งเสริมพัฒนานะครับสายพันธุ์ของไทยนะครับเพื่อให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงไหมได้ ผลประโยชน์นะครับ และมีผลิตผลมากขึ้น การสนับสนุนส่งเสริมด้านต่างๆเช่นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพนะครับมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของระดับสากล รวมไปถึงนะครับการประสานงาน ช่วยหาตลาดร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนอกจากนี้มองว่านี่คือโอกาสของประเทศในการสนับสนุนเศรษฐกิจ สร้างสรรค์นะครับเพราะไหมไทยคือโอกาสของเกษตรกรที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มมากมายให้แก่ อุตสาหกรรมสิ่งทอได้ โดยเฉพาะผ้าไหมในที่สุดกรมหม่อนไหมมีส่วนสำคัญในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยเกษตรกรสร้างรายได้ประเทศจากขายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมอื่นๆจำนวนกว่าหมื่นล้านบาท ไกลที่มาเป็นนักการเมืองหรือเป็นผู้บริหารประเทศต่อไปยิ่งต้องมองเห็นโอกาส หาใช่การผลักไสวิถีชีวิตของเกษตรกรเป็นเรื่องตลกหรือมองว่าเป็นภาระ ซึ่งจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากเสียงของเกษตรกรอีกต่อไป นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หากเราไปย้อนดูประวัติของกรมหม่อนไหม นะครับรู้ก็ต้องรู้ให้จริงรู้ก็ต้องรู้ให้ลึกว่าที่มาที่ไปถึงแก่นเลย กรมหม่อนไหมเป็นส่วนราชการของกรมสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2552 เมื่อทางกรมอนุรักษ์นะครับส่งเสริมวิจัยและพัฒนาเรื่องของหม่อนไหมนะครับประวัติที่ผ่านมากรมหม่อนไหมใช้ชื่อเดิมว่ากรมช่างไหม ตั้งแต่ปี 2446 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งอดีตให้ความสำคัญนะครับเรื่องของไหมเป็นอย่างมาก แต่ระยะต่อมาได้มีการยุบกรมดังกล่าวเพื่อเข้ารวมเป็นกองสังกัดนะครับกสิกรรมตั้งแต่ปี นะฮะ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2552 ตามนะครับพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจึงมีการยกฐานะนะครับสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในนั้นสังกัด สำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งเป็นกรมหม่อนไหมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมวิจัยและพัฒนาในเรื่องหม่อนไหมและเส้นใยไหมต่างๆนะครับ ตรานกยูงพระราชทาน นะครับเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ซึ่งสถาบันวิจัยหม่อนไทยนะครับ ชื่อเดิมกรมหม่อนไหม ขณะนั้นได้สังกัดกรมวิชาการเกษตรร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์นะครับ และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ร่วมกันจัดสัมมนาจนได้มาซึ่งข้อบังคับว่าด้วยการใช้เครื่องหมายรับรองดังกล่าว สมเด็จพระนางเจ้านะครับสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงโปรดเกล้าพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผ้าไหม4ชนิดประกอบด้วยนกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว นะครับนี่อ้างอิงจากข้อมูลจาก วิกิพีเดียนะครับมาให้ สานุกรมเสรีนะครับมาให้หุ้นส่วนได้รับทราบกันถ้ามอง ในเชิงงานวิเคราะห์ธนาธรก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็น นะครับมีทั้งผู้พอใจและมีผู้ไม่พอใจเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นเจตนา นะครับอันหนึ่งที่เราได้เห็น คือหนึ่ง เขามองว่าการใช้งบประมาณนะครับในโครงการนะครับที่ตอนนี้เป็นโครงการของสมเด็จพระพันปีหลวง เป็นโครงการที่สิ้นเปลืองสิ้นเปล่า นะครับเปลืองเปล่าไม่มีความจำเป็นควรจะยุบองค์กรเหล่านี้โดยเขาอ้างอิง ตอนแรกเขาเขียนไปทางนะฮะพอโดนโจมตีก็อ้างอิงว่าไอ้กรมเนี้ย มันมีงบประมาณมากกว่ากรมปศุสัตว์ด้วยซ้ำไปการขายสัตว์ได้มากกว่าแต่ไอ้กรมเนี้ย หรือกรมผ้าไหมเนี่ย มันทำไมมีงบประมาณเยอะจัง จะเอามาตั้งเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับใครนี่คือวิธีการใช้คำพูดวาทกรรมของธนาธร แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนั้นไม่ใช่เพียงวาทกรรมไม่ใช่เพียงคำพูดไม่ใช่เพียงการแสดงความคิดเห็น หลังจากธนาธร ได้แสดงความคิดเห็นไม่ถึง7วัน สิ่งที่ตามมาคือเกิดการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วง นะครับชื่อเรียกว่ากลุ่มม็อบราษฎร มีการเคลื่อนไหวบุกไปที่กระทรวงสาธารณสุขและต่อมาเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครและมีการเผาพระบรมฉายาลักษณ์โดยกลุ่มไรเดอร์ นะครับของGrab แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Panda นะครับ Food Panda เกิดขึ้น นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวขับจักรยาน ไปทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดอย่างจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ สิ่งที่ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะครับทั้งหมด4ข้อหนึ่งในนั้น คือเรื่องของลดงบประมาณ นะครับทรัพย์สินขออภัยฮะงบประมาณที่ให้การสนับสนุนในส่วนของสำนักพระราชวังลง นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน นะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆงานพระราชพิธีต่างๆให้ลดเงินงบประมาณเหล่านั้นทั้งหมด สิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะว่า พอเราทราบที่มาของกรมหม่อนไหมว่ามาจากไหน เราจะรู้ทันทีว่าเจตนาของเขาคืออะไร นะครับพอทราบผลในการแสดงความคิดเห็นปุ๊บก็มีการเคลื่อนไหวเราจะรู้ว่าวัตถุประสงค์มันคืออะไร สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองฮะ เป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดเข้าสู่การกระบวนการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์เข้าสู่กระบวนการชุมนุมโดยสงบในระยะแรกต่อมาก็เกิดการจลาจล การก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการจลาจลนะครับต้องจับตามองว่าการยกระดับของพวกเขาที่เขาเชื่อว่า นะครับกำลังทำให้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างที่เขาฝันหรือไม่แต่ เรื่องของการจะไปยุบกรมหม่อนไหมเป็นกลยุทธ์เชิงวัฒกรรมเพื่อปลุก มวลชนเพื่อลุกขึ้นมา เพื่อต่อต้าน นะครับแล้วก็เกิดการชุมนุมประท้วงเพื่อให้ได้วัตถุประสงค์เชิงการเปลี่ยนแปลง เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเม คาทอแสงเรื่องอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม คิ Sundown, the golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the round tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the morning color dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds come to find it, a P C P and Q. The white world seems to rest, and so do I answer you. Tis sundown is when the things the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป